สวัสดีครับวันนี้ก็จะรีวิวสั้นๆนะฮะ ระหว่างนี่อันนี้ก็คือไฟหน้าเดิมนะครับวันนี้เราจะมารีวิว เจ้า ไฟสปอตไลท์นะฮะของ MOTOWOLF มา MDL 5006 นะฮะ อันนี้ก็คือสภาพของไฟหน้าเดิมๆนะฮะของ XMAX นะฮะจะไม่ค่อยสว่างเลยถ้าเราเปิด ไฟ MOTOWOLF ปุ๊บนะฮะมันจะเป็น ไฟต่ำนะสีเหลืองนะแต่ว่าเราก็จะเห็นสภาพนะฮะ ว่ามันจะนี่นะฮะโอ้โหสว่างตาแตก แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าคัตออฟเนี่ยคมๆนะคมจัดเลย คมแบบสว่างไก่นะฮะแต่อันนี้คือกดอีกครั้งหนึ่งอันนี้กดครั้งแรกก็จะเป็นไฟเหลืองไฟต่ำนะฮะไฟสูงก็จะปุ๊บสีขาวปุ๊บสูงนู่นนะตาแตก กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสูงต่ำนะฮะแล้วก็สีมันก็จะ จืดจางลงมาหน่อยนะฮะ แนะนำว่าขับ เจอรถสวนทางหรือมีรถข้างหน้าแล้วก็แนะนำแค่ นี่สีเหลืองพอนะฮะก็ดูเพื่อนเพื่อนจะเห็นว่ามันจะกดลงพื้นนะฮะ มันจะไม่รบกวนสายตาคนอื่นเขานะฮะ แล้วก็จะสว่างมากนะพอเราถ้าปิดปุ๊บ นี่ฮะปิดโอ้โหไฟเดิม <laughs> สภาพไฟเดิม XMAX นะฮะ LED สีขาว แทบมองไม่เห็นอันนี้คือไฟต่ำไฟเดิม XMAX นะฮะอันนี้คือ ไฟสูง XMAX ปุ๊บ เห็นหน่อยเดียวนะฮะ แต่พอมาเปิดสปอตไลท์ของ MOTOWOLF นะฮะปุ๊บ นี่ฮะโคตรสว่างไฟสูง ตาแตกครับ ข้างหน้าตาแตกแน่นอนนะเปิดไฟสูงนี้ ปิดดีกว่านะฮะเปิดแค่ต่ำก็พอนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับผมที่รับชมรับฟัง